เรียบร้อยสิครับ โอ้ยไม่ทันได้สามตัว เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม PointBlank นะครับผม อยู่กับผมคนเดิมนะครับผม DUSIT GAMER นะครับผม ที่ท่านเห็นอยู่ดีหน้าจอตอนนี้จะเป็น เซตเกียร์นะครับผม <laughs> มันก็เกียร์ที่ว่านี่คือเรื่องด้วยของความโกงของไอเทมสองชิ้นนี้นะครับผมอ่า ไอเทมสองชิ้นนี้เป็นไอเทมที่เกรียนมากก็น่าจะพอรู้กันละเพราะว่าที่หน้าจอก็เห็นเต็มเต็มจอเลยนะครับผมนะก็คือวิกผมนั่นเอง ตัวละครวิกกับปืน T เจ็ดสิบเจ็ด โดยธรรมดาแล้วเนี่ย T เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยแม่งแม่งโกงอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ธรรมดานะคือคือพี่แกก็โกงอยู่แล้วนะสำหรับปืน T เจ็ดสิบเจ็ด ของเรา T เจ็ดสิบเจ็ด วันนี้ที่เราจะเล่นเนี่ยเป็น T เจ็ดสิบเจ็ด ของ Battle Pass ซีซั่นปัจจุบันเลยนะครับซีซั่นเนี้ยถ้าไอ้พูดตรงๆเรื่องความสวยความงามไม่มีเลย ไม่มีเรื่องความสวยความงามเลยแต่มัน เอาเอ่อ เรื่องเรื่องลายเนี่ยเรื่องความสวยด้านลายเนี่ยไม่มีเลยแต่มันจะไปสวยอยู่ตรงจุดเดียวก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์เวลาเรายิงโดนเอฟเฟกต์สวยมากอันนั้นยอมรับว่าเอฟเฟกต์สวยครับผมแต่แค่ว่าลายปืนมันมันไม่สวยผมพอจะเข้าใจ คอนเซปต์ของตัวเอ่อ Battle Pass ซีซั่นนี้อยู่ก็คือมันเป็นแนวแบบ แนวลอบเร้นอ่ะเออแนวแบบเหมือน เหมือนนักฆ่าในเงามืดอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นพวกปืนพวกชุดพวกเนี้ยมันจะต้องไม่เด่นอ่าผมเข้าใจนะว่ามันจะต้องไม่เด่น แต่ ก็น่าจะทำลายให้มันเป็นลายทหารไปเลย เออเป็นลายทหารที่มันสวยกว่านี้ที่มันที่มันมันที่มันไม่ใช่ ง่อยๆอย่างเงี้ยเออจะเรียกว่าง่อยๆก็เออพูดง่อยไปมันก็เนาะเราก็ทำไม่เป็นโอเคโอเคอ่าที่มันที่มันไม่ใช่ลายแบบ อย่างเงี้ยเออให้มันเป็นลายแบบ ให้มันเป็นแบบพรางไปเลยคือแบบย้อมทั้งกระบอกไปเลยให้ทั้งกระบอกมันเป็น สีเอออย่างสีปัจจุบันนี้ก็ได้เออหรือจะเป็นสีเขียวล้วนไปเลยหรือจะเป็นสีสีน้ำตาลสีเหลืองออกน้ำตาลที่มันเป็นสีเกี่ยวกับกับทะเลทรายนะให้มันเป็นไปทั้งกระบอกเลยเป็นการพรางอย่างเงี้ยผมก็ว่าก็โอเคอยู่อ่ะโอเคใดๆนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเขาแล้วแหละโอเคไม่ว่ากันแต่พูดถึงแค่ว่ารอบในซีซั่นเนี้ยลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เอฟเฟกต์ตอนตอนเรายิงโดนอ่ะสวยเป็นสีแดงเป็นรูปพายุอะไรเงี้ยสวยสวยโอเคครับผมแล้วก็ วันนี้นะครับเหมือนเดิมครับเอ้ยเหมือนเดิม เราก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับผมอ่า นั่นก็คือวิกของเรานะครับนะซึ่งผมเองก็อยากลองเล่นมานานแล้วครับสำหรับตัวละครวิกนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีขายได้แหละเออที่จริงมันมันจะมีวิกที่เกรียนกว่านี้ที่เป็นวิกบวกสี่อ่ะมันมีแต่ว่าตอนเนี้ย มันไม่มาขายไงมันขายเท่านี้ก็ก็ซื้อเล่นเท่านี้นะครับผมก็ ก็ถูกลงนะก็ประหยัดงบไปหน่อยนึงนะก็ ประหยัดงบนะบางอย่างประหยัดงบอยู่แต่ว่า เรื่องความแรงเนี่ยอาจจะด้อยลงไปหน่อยเนาะแต่สิ่งที่เราได้มาเนี่ยคือความเร็วในการเคลื่อนที่ซึ่งวิ่งเร็วมากตัวตัววิกเนี่ยนะพูดเลยแม่งวิ่งเร็วจริงๆเร็วขนาดผมไปเล่นเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วขึ้นจริงๆนะมันเร็วจริงๆเออมันแบบมันเร็วมากครับสำหรับตัววิกเนี่ยถ้าเราถ้าคนเล่นเก่งนะเล่นเก่งเล่น T-77 เก่งและเล่นเก่งอยู่แล้วแล้วก็เล่นวิกครับอีกเฮ้ยสุดยอดครับอ่าวันเนี้ยผมจะไปเล่นตัวละครวิกกับ T-77 ให้ดูครับว่า สองไอเทมตัวเนี้ยใช้แล้วโกงมาก โกงยังไงเหรอคือแบบว่า อย่างที่บอกไปนั่นแหละก็คือเรื่องของตัวปืนเนี่ยโกงอยู่แล้วแล้วเรื่องของวิกเนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นอ่าวิกมันวิ่งเร็วมันซิกแซกตุ๊ดมันเร็วอ่ะเออมันเร็วอ่ะเออแล้วสองอย่างนี้บวกกันนี่แม่งจะโกงมากเลยนะครับผมสามารถทำให้คนที่ ฝีมือไม่เก่งเนี่ย สามารถมีฝีมือขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่าแต่ไม่ได้บอกว่าแบบเก่งขนาดไม่ใช่นะครับมันช่วยขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งคือแบบโอเคอะทำให้เราเล่นสนุกทำให้เรามีโอกาสที่เราจะยิงได้มีโอกาสที่เราจะสู้ได้นะครับผมไปครับรอบนี้ผมจะเล่นเป็นด่านวางระเบิดนะครับเดี๋ยวเรา ตัดเข้าไปเล่น ด่านวางระเบิดกันดีกว่านะครับผมอ้าวลืมบอกไป ผมใส่ฉายาคุมสีนะครับผมจะไม่ได้ใส่ลั่นสีนะผมจะใส่ไปคุมสีนะครับผมโอเคครับผม เราตัดเข้าไปในเกมดีกว่าครับผม เฮ้ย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  โอ้ยยิงไม่โดนหัวว่ะ เสียไปฟรีๆเลย อืมหัวแตกไปสิ รู้จักวิกไหม ฮะวิกบวก T-77 เท่ากับโกงอ่ะ อ๋อโดนนะโดนลูกซองเก็บไปครับ โดยตัวธรรมดาของ T-77 เนี่ยมันมันก็โกงอยู่แล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ยไอ้ชิ้นโทษระเบิด ห้องนี้เป็นห้องที่สุดยอดนะครับ เพราะว่าเราสามารถดูฝั่งแดงได้ด้วย คือดูฝั่งแดงได้ด้วยนะ แล้วก็ดูฝั่งน้ำเงินด้วย เฮ้ยดูฝั่งน้ำเงินไม่ได้ดูแต่ฝั่งแดงอย่างเดียว เฮ้ยยี่ผมก็พิมพ์บอกได้ดิว่าเฮ้ยว่าอยู่ไหนใช่ไหม เออ เนี่ยโอ้ทีผมแพ้ว่ะ สี่ต่อสี่วิน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราปาดหัวไม่ทันเมื่อกี้เราปาดหัวไม่ทัน ไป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  เราต้องโชว์ความเทพ โอ้โหยิงไม่ทันเฮ้ย อ่ะ ตอนนี้เรามาดูทีมแดงนะครับผม เปิดห้องยังไงวะเปิดห้องให้ดูทีมแดงได้ เฮ้ยเอ้ย สามแยกเข้าแล้วเพื่อน เอ้ยโดนเพื่อนเราเก็บมาแล้ว เรียบร้อยครับโดนทีมผมเก็บครับยังสู้ไม่ได้หรอกโอ้ยยืด เสียตัวนึงว่ะ ยา กูไม่รู้กูจะพากยังไงเลยเนี่ย อยู่ที่น้ำเงินแต่ดูทีมแดง อยู่ที่น้ำเงินนะแต่ดูทีมแดง อย่าปาระเบิดสูตรมาก็พอนะอีหนู อย่าปาระเบิดสูตรมานะเขายิงไม่ตันอ่ะรู้ป่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโหระเบิด ได้ระเบิดแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยสิครับ อย่าเพิ่งมาเด้ออย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา กลับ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  โอ้โหกระสุนแม่งหมด ห้องนี้มันสุดยอดจริงเลยนะ อยู่ที่น้ำเงินแต่ดูแดงได้ เอ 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 อยู่กันสองคน เหลือเหลือเจ็ดสิบเจ็ด อีกคนห้าสิบห้า เหมือนกูบอกอ่ะ เขามีแล้วเขามีแล้ว เพื่อ แล้วหัวเปิด ไม่บอกก่อนที่ขนาดกูบอกยังแตก ต้องต้องไปดูใครหัวห้องวะไอ้ที่ยศดอกไอ้หัวห้อง <laughs> ต้องไปโทษหัวห้องนะ หัวห้องมันเปิดให้ดูได้ท่านผู้ชมคือเปิดแบบ ทีมแดงทีมน้ำเงินดูได้อะเออคือดูได้ทั้งสองทีมเลยอะแล้วมันก็พิมพ์บอกได้ด้วยนะ <laughs> ต้องไปโทษหัวห้องนะไม่ต้องไปโทษผม โอเคเพื่อนบุกแล้วเราบุกตามเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่หัวแตกว่ะ โอ้โห โอ้ยไม่ทันได้สามตัว <laughs> เอาเรามาดูกันต่อนะครับผม ยังไงครับ ไหนดูสีแดงอยู่ไหนเออโดนลอยหลังครับมาแล้วครับมาแล้ว แลกสู่พันคราวนี้ <laughs> เลือดเหลือสามครับเลือดเหลือสามครับ หนึ่งต่ออะไรวะหนึ่งต่อสี่เอ๊บร้อยเก็บไปหนึ่งตัวครับเหลือสามเหลือพิมพ์กันพิมพ์กัน เหลือเหลือสามเหลือสามเหลือสองวะ เหลือสามเหลือสามเหลือสาม <laughs> ไอ้เหี้ยโดนเก็บกันรัวๆเลย <laughs> เฮ้ยยังไงเดี๋ยวเพื่อนอุ้ยแม่งตึงอ่ะ สามบ้างทองแม่งอย่างตึงอ่ะแม่งอย่างตึงอ่ะ มึงก็เอาปืนยิงมันสิเพื่อนมึงจะมามีดเหลามันทำไมลูก สามบ้างอย่างตึงอ่ะบอกเลยตายตายผมว่าตายเรียบร้อยเรียบร้อยครับเจอถังแก๊สด้วยซิ่ง ตึงเกิน
All right, let's move out.
ตึงเกิน สามสิบหกบ้าง แม่งโคตรตึงอ่ะดูดิท่านผู้ชมสามบ้างแม่งตึงมากเลยอะ สามบ้างตึงหรือกูกากก็ไม่รู้ ขนาดเซตที่ผมเล่นเกรียนแล้วนะ ถ้าเราใส่หัวกระสุนเพิ่มความแม่นยำว่าท่าทางจะ ท่าทางจะหัวโบ๊ะโบ๊ะได้เลยเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นมานะ เดี๋ยวกระสุนหมดเดี๋ยวกระสุนหมด ตายเร็วๆแล้วบอกว่าอยู่ไหน <laughs> เออ บอกมาว่าอยู่ไหน หุย สายสายบอกมาเพื่อนอยู่ไหน ผมว่าอยู่ เอ นะ เรียบร้อยครับตายไปสิครับ อีกตัวอยู่ไหนวะอีกตัวเนี่ยผมว่าอยู่ เอ อ่ะผมว่าอยู่ เอ แน่นอนอะ โอเคเพื่อนเราเก็บละ ผมว่าอยู่โซน เอ นะ โซน เอ แน่นอนเชื่อผมสิ เขายิงกันละ ผมไม่เก็บเสียงแล้วนะเพราะทุกทีผมก็เล่นไม่เก็บเสียงอยู่แล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยหัว แตก
Bomb has been planted.
หัวแตกหัวแตก แม่งตึงเกินอ่ะสามบั้ง เอาละครับหกต่อหกวินครับผม ตึงตึงจัดประหลัดบอก รอบสุดท้ายแล้วมีสาวไหมไม่มี ไม่มี มีแต่เมีย โอ้ยไอ้ชิกูมัวแต่พิมพ์โถ่เอ้ยหัวแตกเลย ไอ้เพื่อนเอาถังแก๊สลุยเลยเพื่อน จัดมั่งเลย จัดมั่งเลย ไอ้แม่ง ถือถัง แก๊สมาแต่ไกลเลยใช่ไหม
Bomb has been planted.
<laughs> เอาอยู่บ้านครับอยู่บ้านอยู่บ้านสองตัวครับอยู่เอ
Bomb defused.
อ้าว
Blue team win.
ชนะเฉยครับ นิสัยไม่ดีเนี่ยแม่งแอบกู้
All right, let's move out. Mission fail. Okay, let's go.
ผมคิดถูกคิดผิดว่ะท่านผู้ชมที่ผมเข้าห้องนี้เนี่ย ห้องนี้แม่งเล่นลูกซองว่ะ คือกูคิดผิดคิดถูกเข้าห้องนี้ เฮ้ยแต่ทีมเราตึงเอาเรื่องนะเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยกูยิงเขาไม่ตาย คิดผิดคิดถูกว่ะเข้าห้องเนี้ย คิดย้ำสองรอบนะ โอ้โห เพื่อนเก็บ หลบมาก่อนหลบมาก่อนเดี๋ยวหัวแตก ไม่โดนหัวแล้ว เอาระเบิดไป ไม่โดนว่ะ อืมเรียบร้อยไปสิครับ เรามีที่กำบังอยู่ เฮ้ยชิ้นระเบิดเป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 ิด ปามาทำไม
Mission fail.
ปกติก็เป็นคนยิงไม่ไม่แม่นอยู่แล้วนะที T-77 นี่นะ กะว่าแยกคู่แล้วเดี๋ยวมึงขึ้นมากูสอยมึงแน่อะไรแม่งโยนระเบิดมาก่อนเลย
Double kill.
ได้เฉยว่ะ ขอบคุณมากเพื่อน อันนี้เราเก็บซากเพื่อนนะ ถือว่าโอเคอยู่ เสียหนึ่งได้สองครับ ใครเล่นสไนวะเพื่อนเราเหรอ โอเค สู้ๆแล้วกันเพื่อน สำหรับสไนนะ
Triple kill.
เรียบร้อยครับ โอ้โห ตายนัดสุดท้ายพอดีเลยว่า ถ้าไม่ตายผมเนี่ยจะได้อย่างนั้นเลยเหรอเก้าสิบเนี่ยมันยิงผม แท่น เอ นี่สุดยอดแล้วดักแท่น เอ นะ โซนเนี้ยดีสุดแล้วแท่น เอ อ่ะ ชะแมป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  เวลามีสองนาทีครับ โจรเขาไม่น่ารีบบุกนะ เพราะเวลาเหลือสองนาที เขายังไม่ต้องรีบนะ เพราะเวลายังไม่หมด ถ้าเวลาหมดเนี่ย ธนูเลยนะมึง อุ้ยเฉียว อุ้ยเฉียวเฉียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือสามสี่เออนั่นแหละ
Helmet protection.
แจ๋วไหนดูช็อตนี้สิไหนดูช็อตนี้สิ โอ้โหแม่งยิงไปบหัวเลยวะ
Okay, let's go.
ที่ผม ที่ผมไม่กล้าออกเนี่ย เป็นเพราะว่ามันมันถือธนูไงเมื่อกี้ จะ ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ธนูเมื่อกี้มันจะแวบๆมันแล้วมันยิงมามันจะ ติดกำแพงไงไม่โดนไม่โดนคือถ้ามันโดนก็ก็คือซวยกูเลย ถ้าซวยเออถ้าซวยถ้าโดนก็คือซวยผมเลย โอ้โหเรียบร้อยหัวแตก <laughs> ไม่น่าออกไปเลยน่าจะรออยู่ข้างในไหนดูซิ เรียบร้อยครับแตกเลยกู โอ้โห วิกบวก T เจ็ดเจ็ด เท่ากับโกง ของก็โกงนะแต่คนเล่นกาก <laughs> เฮ้ยมันก็โกงแล้วไม่ใช่มันไม่โกงนะมันวิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วเคลื่อนที่เร็วอะไรพวกนี้เออแล้ว T เจ็ดเจ็ดมันมันเกรียนอยู่แล้วไงเออ
Red team win.
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปจนจบนะครับชื่นชอบเนี่ยก็ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมเล่นไม่ถูกใจใครยังไงก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะ เออเพราะว่าเนื่องจากเนี่ยผมเล่นผมชอบเล่นเดนแมทมากกว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นวางระเบิดเท่าไหร่แต่ก็ก็สนุกนะวางระเบิดมันก็ไม่ได้แบบ น่าเกลียดนะแต่ผมมันก็ไม่ได้แบบผมก็ไม่ได้แบบเกลียดถึงขั้นแบบเกลียดไปเลยไม่ใช่แล้วที่ผมไม่ชอบเล่นวางระเบิดเพราะว่า ก็ ก็เราเป็นคนตายง่ายไงเราเลยไม่ชอบ แต่ <laughs> ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละเออ วิ่งไปบ้างวิ่งไปวิ่งกลับจ้าเอโดนระเบิดปุ้มโอ้โห เสียดายช็อตนั้นเนาะ สองคนอ่ะ ผมว่าถ้ายิงดีๆอ่ะได้อยู่นะ ยิงดีๆได้อยู่ได้ดู เผลอๆอาจจะได้สักตัวนึง วิ่งกลับมาแม่งโยนระเบิดมาพอดีเลยเรียบร้อยตาย